ฝันยังคืนนี้สิดิน
โอ้เมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าฝันว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดตัวพี่น้อง
หม้อไฟระเบิด
แม่น
ดังว่ะ
มันดังต่ำมาตัว
ตอนจากโมง
บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ข้าน้อยก็หลับหลับแต่เว้นเมื่อคืน
อ๋อ เออ
เออฝันว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดขึ้น
บ่แม่น ตอนนั้นข่อยโตดบ่แม่นหม้อแปลงระเบิด
บ่ โอ้คือว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดครับข้าเราตกใจเมื่อคืน
โอ้ย สบายดี สบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ เออพบกับ ช่องต๊ะพิกานตา Channel เนาะมื้อนี้ ก็สิพาทุกคน มาเบิ่งอะนะเออมากินข้าวเนาะเออมื้อนี้กินข้าวกับอะนะ หนึ่ง
กับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งปลาเนาะเออตอนนี้
ปลายังปลาสลาม
ปลาตัวปลาทะเล
ปลาทู
<laughs> เออปลาทูเนาะเออตอนนี้เรากำลังหนึ่งอยู่เนาะมีปลาทูมีผัก กะหล่ำ มีหยังอีกใส่ดิ
แจว
เขาได้เอือบอยู่ว่ะ
เกือบแล้ว
เอือบใส่เกลือเป็นนัว ผักเทียม ปลาแดกข้าวคั่วแน่ โอ้อาหารทะเลมีใส่ข้าวคั่ว เนาะ อันใดมาเบิ่งกันเลยเนาะเดี๋ยวให้ตากล้องไปเปิดฝาหม้อแล้วก็เบิ่งนำกันเลยเด้อไปไปกันเลย ไปได้ไหม อ้าว ก็เฮ็ดกล้องหลังแหละ
อยู่อยู่บ่กองนาก็ได้
กล้องหลังฮะ
ไหวใช่ป่ะ ป่าอยู่หลุม
ไปอยู่ลุง
ป่าอยู่หลุมเด้อเอา
โอ้
เยอะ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 
อ่ะปิดกันปิดกันเดี๋ยวจังไรจังเบิ่ง
ป่าแต่ก็เห็นป่า
หนึ่งป้าเพิ่นว่า เฮ็ดป่าอยู่ลืมเอ้าไอ้ยังอันนี้
เห็นป่าบ่เห็นป่า
ตำแจว
ตำหมักพริก
มักเผ็ดเนาะตำมักเผ็ดแล้วก็ปลากายเป็นแจวแช่เผ็ดจังหน่อยนี่
มาเร็ว ลูกเล่นสวย โอ้โหบ่ได้นับ
ป้าคือบ่นับ
หาบ้างนะ บ่อยากนับ
อ้าย มันเผ็ดได้เฮ้ย
เออเพชรแล้วบักพริก้เนาะตำบักพริกมันก็เผ็ดแหละ
เด อ ว้าย ตำมักพริกเพิ่นว่าเผ็ดมักพริกมันก็พริกแหละมักเผ็ดมันจังเผ็ด เว้ย อืมยังอันนี้
ว่าเลย
โตเฮ็ดอีสังอันนี้
มักเลน
โอ้เฮ็ดแจ่วมักเลน จวดจวด
จวดจวด
ไอ้ได้แก้ว พันยังโตเมื่อคืนนี่
เออเอาพันมาบักอีกได้
เอาแหละ
เมื่อคืน
มัน
หัว
นี่บ่
ไม่ยอมยิงในภาษาภาษามันยิงมาเลย
เออ
สามลูกตายพะโล
จักผันจังว่าบ่จื้อแล้ววันนี้
เอา แหลกแล้วมั้ยนี่
ลืมแล้ว จักผันจัง
ยัง อ๋อเอาใช่ใช่ใช่
ลืมแล้วนะว่าสิเล่าให้ฟังอยู่
ว่า
บ่จื้อ
ใส่เปิดมึงด้วยให้หมอหน่อย ใช่
ว่าพันอยู่นะเมื่อคืนนี่ฮะ
ใช่ถึกอยู่ป่ะ เอ้ยหอน โอ้ย เป็นควันถ้วยๆอยู่
มันได้ฮะตัวขาวๆ
เดี๋ยวสิขึ้นต้นไม้ก่อนผัดเนี่ย
เย็บเย็บ
อ้าว
อ้าวคือบ่จื้อเลย
คอยว่าตัวนี้เด้
อ้าวผู้นี้สิเฮ็ดหยังอันนี้ เฮ็ดหยัง
น้ำเกิน
เอาน้ำขึ้น
คืนน่ะ
เอาขึ้นน้ำ โอ้ น้ำหมดกินเนาะ เออเอายก
น้ำ
สาวลิตรเนาะโอ้ สาวลิตรสาวโลเฮ็ดเอ๊บโอ้เอ๊บกลึบโอ้ โอ้เย่
มันท่วมไปหมด
เออ
ป้าหนังถั่วมัน
บ่เป็นหยัง มันเฮ็ดเป็นมันยัดถึกหู
บริษัท
แซ่บๆน้ำเดียวเนี่ยใส่หยังเนี่ย สิไปเดียกบ่
ป้า
อืม หอมเลยนะ
โอ้ยเนาะเดี๋ยวก็ยังหอม
เอาปงเลยหมอปลาเนี่ย
ยังไงผักยังบ่สุก
เออปลาหันสุกแล้ว
สุกแล้ว
เอาเดี๋ยวมากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยโอ้ตำคักแท้แห้งๆเลย ว้าย <laughs> อืม โอเคเรียบร้อย หลังจากเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพูดคนละโตบักใหญ่โตบักใหญ่ อืมทั้งผักทั้งหญ้าทั้งขาทั้งขิงอ่ามาเด้อมาเด้อ เนี่ยยังนี่เฮ้ยเข่าอ่ะ อ้าวกินกินบ้านเนี่ย โซดา โอ้ย
มาเด้อมาเด้อ
เฮ็ดเจียวมักเล่นพี่น้องเอ้ยหนึ่งปลาทูมันก็แซ่บแล้วแหละนี่อาหารเช้ามื้อนี้ มาจวดๆนำกันพี่น้อง
ข้าวติ๊บนี่บ่ได้อุ่นนะเพราะว่ามันเหนียว
อืมมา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 น้องเฮา กินนำกันเด้อ แซ่บบ่ แซ่บเนาะ โอเคมา
สะพายมัน
หลังจากกินไปทีเหียบหอยเป็นไรแซ่บบ่ โอ้ยคือเสียงข่อยแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่โอ้ยเท่านี้เด้อ